ชีวิตหลังถูกปลด บิ๊กเอ็ม กฤตฤทธิ์ขอหอบกระเช้ากลับช่อง 7 พระเอกบิ๊กเอ็ม กฤตฤทธิ์ บุตรพรหมเผยภาพหอบกระเช้าดอกไม้กลับไปไหว้ผู้ใหญ่ช่อง 7 อดีตต้นสังกัด หลังมีประเด็นร้อนแรงโดนยกเลิกสัญญาเพราะประเด็นดราม่ารางวัลที่ 1 ทิพย์ โดยบิ๊กเอ็มเผยว่า ไม่ว่าชีวิตจะผ่านอะไรมาบ้าง คนในครอบครัวคือคนแรกที่รักและอยู่เคียงข้างเราเสมอ ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ที่ผมก้าวออกจากบ้าน พี่น้องทุกคนก็รักและให้กำลังใจผมเสมอมา วันนี้ผมได้รับคำแนะนำที่ดีมากๆ และคำอวยพรจากผู้ใหญ่ที่ผมรักทุกท่าน รวมถึงพี่น้องช่อง 7 HD ขอบคุณที่ให้โอกาสผมจนทุกวันนี้ เพราะความรักความเมตตาจากผู้ใหญ่ทุกคนจริงๆครับ ยอมรับว่าใจหาย เพราะคิดถึงช่วงเวลาที่ได้ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมา แต่พอได้เห็นรอยยิ้มและการต้อนรับของพี่ๆทุกคน ผมก็ได้รับรู้ว่าเราไม่ได้หายไปไหน เราอยู่ในใจของทุกคนเสมอ ขอบคุณแฟนๆช่อง 7 ด้วยนะครับ วันหนึ่งผมจะกลับมาหาทุกคนนะครับ Home is always home CH7 HD และหลังจากออกงานแรกพบปะแฟนคลับ เรียกว่าเป็นงานแรกที่ได้พบปะแฟนคลับ หลังสิ้นสุดสัญญากับอดีตต้นสังกัดสำหรับนักแสดงหนุ่ม บิ๊กเอ็ม กฤตฤทธิ์ที่เพิ่งจะผ่านวันเกิดอายุครบ 34 ปี ไปเมื่อวันที่ 27 มกราคมที่ผ่านมา และเจ้าตัวก็จัดงานฉลองวันเกิดย้อนหลัง ซึ่งงานนี้มีทัพ FC ดิน เดินทางมาให้กำลังใจพร้อมยกเค้กก้อนโต มาเซอร์ไพรส์วันเกิดอีกด้วย นอกจากนี้แฟนคลับของ Big M ยังได้โพสต์คลิปผ่าน Instagram Big Fan Club โดยในคลิป Big M บอกว่า ขอบคุณแฟนคลับของผมนะครับ ที่มาร่วมงาน และที่ไม่ได้มาร่วมงาน ขอบคุณมากๆที่ให้กำลังใจผมตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ขอบคุณที่รักและ support ผมมาโดยตลอด ยังไงก็รอติดตามผลงานของผมในอนาคตด้วย ตอนนี้ก็กำลังจะมีเร็วๆนี้ รับรองทุกคนจะไม่ผิดหวังครับ